ที่นี่มาเบิงความเชื่อของสังคมไทยนะคะ กะเชื่อว่า หมากผู้หมากเมียนี่เป็นไม้มงคลนะคะ สำหรับ คู่ชีวิตนะคะ คือคู่ผัวตัวเมียนะคะ ถ้าบ้านใดปลูก หมากผู้หมากเมียล่ะเขาก็เกิดขึ้นมาเป็นคู่นะคะ ก็เป็นสัญญาณบอกว่า คู่ผัวตัวเมีย ผู้นั่นนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ขึ้นมาจังซี่แล้วเพิ่นก็แตกออกเป็นคู่เนาะค่ะ หรือถ้ามันบ่คู่เฮาก็ปลูกให้มันคู่ได้ค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อธิบายว่าเป็นคู่บ้านคู่เมืองก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้าอันสดใสของมื้อนี้นะคะครูหนูเพียรวิถีพอเพียงสิพาท่านผู้ชมมาหูจักกับ ต้นไม้อันสดใสในสวนอีกต้นหนึ่งนะคะ มาทำความรู้จักกับ หมากผู้หมากเมียหางหงส์นะคะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮามาเบิ่งว่า หมากผู้หมากเมียหางหงส์นี่ เพิ่นมีพันธุ์หยังแหน่ แล้วก็ มีความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้จั่งใดแหน่ ก่อนสิติดตามต่อไปท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามครูหนูเพียรไว้เลยเด้อค่ะบ่อยากให้ท่านผู้ชมพลาด คลิปดีๆที่มีประโยชน์ที่ครูหนูเพียรสร้างสรรค์ขึ้นมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำนะคะ ต้นหางหงส์นี่ค่ะ มันจะเป็นพืชตระกูล หมากค่ะหมากผู้หมากเมียนะคะหมากผู้หมากเมียนี่มันสิแยกย่อยออกเป็นหลายๆพันธุ์นะคะ หางหงส์นี่ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเพิ่นก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าหมากผู้หมากเมียทับทิมสยาม หมากผู้หมากเมีย หางหงส์จังซี่ค่ะมันจะมีหลายๆพันธุ์นะคะ ถ้าท่านผู้ชมศึกษาเบิ่งแล้วก็จะรู้ว่ามีเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนเขาก็ขยายพันธุ์ ผสมพันธุ์แล้วก็ได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมานะคะแล้วเขาก็ใส่ชื่อของเขาไว้แบบนี้ก็มีนะค่ะท่านผู้ชมคะมีผู้อธิบายไว้นะคะว่า หมากผู้หมากเมียนี่ บ่แม่นว่าต้นหนึ่งเป็นหมากผู้ต้นหนึ่งเป็นหมากเมียนะคะท่านผู้ชม มันหมายถึงว่าในต้นเดียวกันนะคะ เอิ่นใส่กันเลยว่าหมากผู้หมากเมียนะคะ ที่นี่เป็นหยังคือว่าหมากผู้หมากเมียเพิ่นก็อธิบายไว้ว่า ในฤดูฝนนะคะ เขาจะเป็นหมากเมีย เป็นหยังคือว่าเป็นหมากเมีย ในฤดูฝนน่ะ เขาสิบ่งามนะคะ สิบ่งาม สิออกสีเขียวนะคะ สีแดงจะยังบ่ออกค่ะ เมื่อหมดฤดูฝนบัดทีนี้ ฤดูฝนต้นหนาวไปจนถึงฤดูแล้งนะคะท่านผู้ชม เพิ่นจะเริ่มออกเป็นหมากผู้นะคะ หมากผู้หรือสัตว์ตัวผู้ คือจั่งหงส์ คือจั่งนกยูงจั่งซี้เนาะ หรือไก่จั่งซี้ เพิ่นก็สิออกสีสันสวยงามแบบตัวผู้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบคือตอนนี้เลยค่ะ เป็นหมากผู้นะคะ ตอนนี้นี่เดือนมีนานะคะท่านผู้ชม อาจจะได้ยินเสียงจักจั่นเยอะแยะเลยอยู่บ้านครูหนูเพียรนะคะ อยู่ในเมืองอยู่ แต่ว่ามันเป็นเมืองที่อยู่ติดกับป่านะคะ มันมีป่ากลางเมืองค่ะ ก็เลยมีเสียงจักจั่นให้ท่านผู้ชมได้ฟังนำนะคะ อันนี้ช่วงนี้คือช่วงเป็นหมากพลูนะคะ ท่านผู้ชมสิเห็นว่าขอบใบสีแดงนี่ค่ะ ขอบใบสีแดง มันตัดกับสีเขียวนะคะ เป็นโทนสีที่ตัดตรงข้ามกันเลยอีหลีนี่ค่ะ เวลามันถืกแสงอาทิตย์นะคะ มันจะเปล่งประกายสวยงามเลยค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะนึกถึงหางหงส์ที่ว่าอยู่เทิงยอดของโบสถ์ของวิหารในวัดนะคะ นั่นก็เป็นชื่อว่าหางหงส์คือกัน หงส์นี่เป็นสัตว์ที่ถือว่าสูงส่งสวยงามนะคะ สีสันอันสวยงาม ที่เป็นสีแดงนะคะ อยู่ท่ามกลางพืชสีเขียวนะคะ สวยงามเลยค่ะ ทีนี้มาเบิ่งความเชื่อของสังคมไทยนะคะ กะเชื่อว่าหมากพลูหมากเมียนี่เป็นไม้มงคลนะคะ สำหรับคู่ชีวิตนะคะ คือคู่ผัวตัวเมียนะคะ ถ้าบ้านใดปลูกหมากพลูหมากเมียล่ะ เขาก็เกิดขึ้นมาเป็นคู่นะคะ ก็เป็นสัญญาณบอกว่าคู่ผัวตัวเมียผู้นั้นนะคะ จะเจริญรุ่งเรืองนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ขึ้นมาจั่งซี้แล้วเพิ่นก็แตกออกเป็นคู่เนาะค่ะ หรือถ้ามันบ่คู่ เฮาก็ปลูกให้มันคู่ได้ค่ะ เป็นคู่กันนะคะ ขึ้นไป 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 แล้วก็สดสวยเบ่งบานนะคะท่านผู้ชม บ่งบอกถึงอนาคตที่สดใสของคู่นะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อธิบายว่าเป็นคู่บ้านคู่เมืองก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ สรุปว่าคลิปนี้เฮาก็ได้ฮู้ที่มาที่ไปนะคะ ของหมากผู้หมากเมียนะคะ หมากผู้หมากเมียหางหงส์ที่ครูหนูเพียรนำเสนอมื้อนี้นะคะ คนโบราณน่ะก็เชื่อว่า คือจั่งแบบว่าเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดลบันดาลทำนองนี้นะคะ ให้เกิดความร่มเย็นกับชีวิตคู่ หรือว่าเกิดความร่มเย็นกับครอบครัวที่มีต้นไม้ชนิดนี้ เพราะว่าถือเป็นต้นไม้มงคลนะคะ แต่ว่ากับคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ เขาสิเชื่อนำเฮาบ่นะคะ แต่ว่ามันก็มีเหตุมีผลนะคะ ให้ครูหนูเพียรวิเคราะห์นี่ก็คือว่า การที่เฮาได้ปลูกต้นไม้สวยๆงามๆไว้ข้างบ้านนะคะ ก็บ่ต้องไปคิดต่อว่ามันสิดลบันดาล มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อิหยังนะคะ ก็เพียงแต่ว่าเขาก็จะให้ความสวยงาม คนในบ้านมาเห็นต้นไม้ที่สวยๆงามๆทุกมื้อทุกมื้อนะคะ อยู่ข้างบ้านก็สิอารมณ์ดีขึ้นนะคะ และคนที่อารมณ์ดีบ่ขุ่นบ่มัวนะคะท่านผู้ชม ก็สิเฮ็ดให้บ่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมองทุกสิ่งทุกอย่างไปในแง่บวกนะ หรือ positive thinking เนาะ ก็จะเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดำเนินไปด้วยดีนะคะท่านผู้ชม มันก็คือความเป็นมงคลของบ้าน เป็นความเป็นมงคลของชีวิตคู่นั่นเองนะคะ ถ้าจะเว้าด้วยเหตุด้วยผลเนาะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปหามาไว้นะคะ ประดับบ้านประดับเฮือนค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อ เพื่อสิได้ผลิตคลิปดีๆ มีประโยชน์ที่เป็นวิถีชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียงค่ะ สิได้นำมาต้อนมาฝากท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ